สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นาราสิริกรุงเทพกรีฑาค่ะ บ้านเดี่ยว luxury ของแสนสิริค่ะ ที่ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ กับสุดยอดบรรยากาศที่ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยทุกคน หลังนี้นะคะมีเนื้อที่ดินนะคะ 160 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 554 ตารางเมตรค่ะ ภายในนะคะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และก็ 4 ที่จอดรถนะคะ ระหว่างที่ทุกคนกำลังชมภายในนะคะ โบขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ว่าโครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นทำเลทองของปีนี้เลยค่ะ เพราะว่าเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นศรีนครินทร์เส้นพัฒนาการ เส้นรามคำแหง หรือว่าเส้นลาดพร้าวนะคะ และยังใกล้โรงเรียนอินเตอร์ดัง ๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลลิงตันหรือไบรตันคอลเลจแบงคอกนะคะ หรือจะเป็นแมนดารินค่ะ หากใครนะคะที่ตามหาบ้านเดี่ยวหรูนะคะ ของแบรนด์แสนสิรินะคะ และอยากได้ท่ามกลางกลิ่นอายแห่งมหานครนิวยอร์กนะคะ พร้อมสิ่งแวดล้อมอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ บนทำเลดีที่สุดในย่านกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ โบขอแนะนำหลังนี้เลยค่ะ กับนาราสิริกรุงเทพกรีฑาหากท่านใดสนใจติดต่อนัดชมได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ